เดลิมิเรอร์ออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ประพันธ์ฤทธิวงศ์บรรณาธิการเดลิมิเรอร์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้สื่อยุคใหม่ สะท้อนความจริงส่องทุกมุมมองสู่โลกโซเชียล
ท่วมนราธิวาสภาพรวมเริ่มคลี่คลายหนักสุดยังคงอยู่ที่ เก้า ชุมชนของสุไหงโก-ลกสำหรับความคืบหน้าเกี่ยวกับสภาวะน้ำท่วมจากพื้นที่จังหวัดนราธิวาสแจ้งว่าล่าสุดภาวะฝนได้หยุดตกลงมาติดต่อกันเป็นเวลา สาม วันส่งผลทำให้สภาวะน้ำท่วมขังพื้นที่ทางการเกษตรและบ้านเรือนของประชาชนใน แปด อำเภอที่ทางจังหวัดได้ประกาศเป็นเขตพื้นที่ประสบภัยพิบัติฉุกเฉินประกอบด้วยอำเภอระแงะจะแนะยี่งอศรีสาครเมืองนราธิวาสยี่งอสุคิรินและสุไหงโก-ลกได้ลดระดับลงอย่างต่อเนื่องเกือบคืนสู่สภาวะปกติยกเว้นสี่อำเภอคือสุไหงโก-ลกระแงะเมืองนราธิวาสและยี่งอแต่ก็มีแนวโน้มปริมาณน้ำท่วมขังลดลงอย่างต่อเนื่องหากสภาวะฝนไม่ตกลงมาอย่างหนักเหมือนในช่วงงอที่ผ่านมาและในพื้นที่หนึ่งในสี่อำเภอที่ยังถือว่ามีสภาวะน้ำท่วมขังบ้านเรือนของประชาชนหนักที่สุดของงอจังหวัดนราธิวาสในขณะนี้คืออำเภอสุไหงโก-ลกมีน้ำท่วมขังหนึ่งตำบลคือหนึ่งต่อปาเสมัดมีน้ำท่วมขังห้าหมู่บ้านประชาชนอาศัยอยู่จำนวน สองพันหกสิบเจ็ด คนโยมีปริมาณน้ำท่วมขังสูงโดยเฉลี่ย ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรนอกจากนี้ยังมีสภาวะน้ำท่วมขังในพื้นที่ เก้า ชุมชนเขตเทศบาลเมืองสุไหงโก-ลกประกอบด้วยชุมชนบือเรงชุมชนท่าเจกาเซงชุมชนท่าชมพูชุมชนท่าประปาชุมชนท่าโรงเลื่อยชุมชนท่ากอไผ่ชุมชนหัวสะพานชุมชนกือดาบารูและชุมชนเสาสัญญาณซึ่งเป็นผลพวงของมวลน้ำป่าจากพื้นที่อำเภอสุขิรินและแว้งไหลผ่านเพื่อระบายลงสู่ทะเลด้านปากอ่าวของอำเภอตากใบโดยมีปริมาณน้ำในแม่น้ำโกลกล้นตลิ่ง ศูนย์จุดสามสี่ เซนติเมตร และมีท่าทีว่าจะค่อยๆลดลงอย่างต่อเนื่องจากการระบายน้ำของเครื่องสูบน้ำสิบเครื่องที่มีการติดตั้งระบายน้ำออกจากชุมชนซึ่งล่าสุดมี ปริมาณท่วมขังสูงโดยเฉลี่ย หกสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร ประชาชนต้องใช้เรือเป็นยานพาหนะเพื่อเดินทางออกสู่โลกภายนอกและยังมีประชาชนอีกส่วนหนึ่งได้เดินลุยน้ำท่วมขังเพื่อเดินทางออกมาซื้อหาอาหารน้ำดื่มไปรับประทานและบริโภค แต่สภาวะน้ำท่วมขังในพื้นที่ เก้า ชุมชนซึ่งมีประชาชนอาศัยอยู่จำนวน ห้าร้อยห้าสิบแปด ครัวเรือนรวม สองพันหกร้อยหกสิบห้า คนยัดสังคมใช้ชีวิตได้ตามปกติซึ่งส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่บริเวณชั้นสองของบ้านพักแม้ว่าทางสำนักงานเทศบาลเมืองสุไหงโก-ลกจะจัดเตรียมศูนย์ชั่วคราวไว้ที่อาคารเรียนของโรงเรียนเทศบาลสี่บ้านทรายทองก็ตามปฏิตาหนดกระโทกผู้สื่อข่าวนราธิวาสรายงาน เดลิมิเรอร์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้สื่อยุคใหม่ส่องทุกมุมมองสู่โลกโซเชียล